หุ้น ELF ดิ่งแบบโอ้โห น่าตกใจมากครับ คำถามใหญ่เลยที่นักลงทุนทุกคนคิดตอนนี้ก็คือ เฮ้ย ต้องหนีหรือเปล่า หรือว่านี่แหละคือโอกาสทองที่เรากำลังมองหา วันนี้เรามาเจาะลึกหาคำตอบกันครับ ใช่เลยครับ ลบ 34%มูลค่าบริษัทเนี่ยหายไปกว่า 1 ใน 3 เลยนะ ภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเอง แล้วก็นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันวันนี้ สถานการณ์ของ ELF ตอนนี้นะครับมันเหมือนการชักเย่อกันเลย คือข้างหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นฐานธุรกิจที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆ แต่อีกข้างหนึ่งเป็นเรื่องเล่าหรือ story การเติบโตในสายตาตลาดที่แบบอยู่ๆก็พังครืนลงมาเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าไอการเทขายแบบตื่นตระหนกขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆนะครับ เริ่มจากวันที่ 5 พฤศจิกายน วันที่บริษัทประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 แล้วหลังจากนั้นแค่ 2-3 วันเอง ตลาดก็panic sell เลยครับ เทขายกันแบบไม่คิดชีวิตจนราคามันร่วงไปกว่า 30% และนี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย สิ่งที่เขาเรียกกันว่า miss expectations หรือพลาดเป้านั่นเอง พูดง่ายๆเลยก็คือตัวเลขที่บริษัททำได้ กับตัวเลขที่คาดการณ์อนาคตเนี่ย มันออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้เยอะมากๆกอกๆ และต้องเข้าใจนะครับว่าสำหรับหุ้นเติบโตที่ราคาขึ้นมาเพราะความคาดหวังล้วนๆเนี่ย การทำให้นักลงทุนผิดหวัง ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆครับ ทีนี้พอราคาหุ้นโดนทุบสเละเทะขนาดนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วตัวเลขจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันบอกอะไรกับเราบ้าง มาดูกันครับ โอ้โห ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ การเทขายครั้งนี้มันเหมือนกับการ reset valuation ของหุ้นใหม่หมดเลยนะ คือค่า PE เนี่ยมาจากที่เคยสูงลิ่วถึง 80 เท่า ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 38 Market Cap หรือมูลค่าบริษัทก็หายไปเกือบครึ่งเลย คือถ้ามองแค่ตัวเลขตรงๆนะครับ ตอนนี้หุ้น ELF มันดูถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลย แต่จุดที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือในขณะที่ราคาหุ้นมันดิ่งลงเหวแบบนั้นนะครับ สุขภาพทางการเงินของบริษัทกลับแข็งแกร่งมากๆเลยนะ Gross Margin สูงปรี๊ดหนี้ก็น้อย แถมยังเป็นธุรกิจที่แบบสร้างเงินสดได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มเยอะแยะเลย พูดง่ายๆก็คือตัวธุรกิจกับราคาหุ้นเนี่ยมันสวนทางละคนละเรื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือตลาดกำลังลงโทษราคาหุ้น แต่คำถามคือแล้วคุณภาพของตัวธุรกิจเองล่ะ เป็นยังไง นี่แหละครับคือจุดที่เราจะไปเจาะลึกกันถึงจุดแข็งที่ซ่อนอยู่ของเขา กราฟนี้อธิบายคุณภาพของธุรกิจได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ว่าบริษัทเนี่ยมีต้นทุนในการหาเงินมาทำธุรกิจอยู่ที่ประมาณ 7.25%แต่เขาสามารถเอาเงินก้อนนั้นไปสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาได้ถึง 12.8%นี่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า บริษัทนี้ไม่ได้แค่ทำธุรกิจไปวันๆนะครับ แต่กำลังสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างแท้จริง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ELF เนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจ ที่แข็งแกร่งคอยปกป้องธุรกิจอยู่ด้วย ซึ่งคูเมืองของเขาเนี่ยมาจาก 2 อย่างหลักๆ เลย 1 คือพลังของแบรนด์ที่ไปครองใจคนรุ่นใหม่ได้อยู่หมัด และ 2 ก็คือการตั้งราคาที่ฉลาดมาก คือทำให้คนรู้สึกว่าได้ซื้อของดีๆ ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย
แล้วกลยุทธ์นี้มันทรงพลังมาก ๆ นะครับ เพราะมันไปเข้ากับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า lipstick effect คือแนวคิดที่ว่าต่อให้เศรษฐกิจจะไม่ดีแค่ไหน คนเราก็ยังอยากจะซื้อของชิ้นเล็ก ๆ น้อยๆเพื่อให้รางวัลกับตัวเองอยู่ดี ซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ธุรกิจของ ELF เนี่ยมันมีความทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจมาก ๆ เลย
เอาละครับ พอเราเอาทุกอย่างมารวมกันนะ ก็จะเห็นภาพที่มันขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเลย คือด้านหนึ่ง เรามีราคาหุ้นที่โดนตลาดทบซะยับ กับอีกด้านหนึ่ง เรามีคุณภาพธุรกิจที่ยังคงยอดเยี่ยมมากๆ แล้วคำถามคือสรุปแล้วเนี่ยมันคือโอกาส หรือว่ามันคือกับดักกันแน่
สถานการณ์แบบนี้มันคือภาวะที่นักลงทุนกลืนไม่เข้า คายไม่ออกเลยนะครับ คือ 1. เรามีบริษัทที่สุดยอดมากๆ 2. บริษัทนี้โดนตลาดลงโทษสหนักเลย เพราะแค่การเติบโตมันชะลอลง จนเกิดเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่ามีดที่กำลังร่วง หรือ falling knife ซึ่งคำตอบว่าจะเอายังไงต่อดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ไทม์ไลน์การลงทุนของแต่ละคนล้วนๆเลยครับ
และนี่คือบทสรุปครับ ที่มันแบ่งออกเป็น 2 ทางแบบชัดเจนมากๆสำหรับนักลงทุนระยะสั้นที่เน้นเล่นรอบหุ้นที่กำลังร่วงแบบนี้มันเสี่ยงเกินไปครับ สัญญาณทางเทคนิคคือต้องรอดูหรืออยู่เฉยๆไปก่อน รอให้ราคามันนิ่ง แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวที่มองที่คุณค่าของธุรกิจเป็นหลัก การที่หุ้นคุณภาพดีๆ มันถูกลงมาขนาดนี้ นี่อาจจะเป็นโอกาสในการซื้อครั้งสำคัญเลยก็ได้ครับ ที่จะได้ของดีในราคาที่ถูกลง สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ไว้นะครับ ว่าเมื่อหุ้นคุณภาพเยี่ยม โดนเทขายอย่างหนัก เพียงเพราะการเติบโตมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดหวัง สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันคือวิกฤต หรือว่ามันคือโอกาสกันแน่คำตอบนี้ก็คงขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับ